สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้ ส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ทางผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะฮะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาลอง โฟร์วิล นะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับก็เมื่อวานยังไม่ได้พาลองขับนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ลอง test เข้าเกียร์ โฟร์ นะครับ คันนี้สีสันรถก็เดิมบางอยู่ครับแต่ต้องมีการเก็บสีถึงจะสวยนะครับผมนะฮะส่วนขั้นแรกในการใส่โฟร์นะครับก็บิดฟรีล็อกนะครับตำแหน่งฟรีล็อกมาที่ตำแหน่งล็อกนะฮะ นี่นะครับคือตำแหน่งล็อกตำแหน่งฟรีคือตำแหน่งนี้นะครับถ้าบิดฟรีเพื่อการลดการสึกหรอของเพลาขับนะฮะ ก็บิดมาตรงที่ฟรีนะครับแม้เราจะใส่โฟหรือโฟจับนะฮะหรือว่าวิ่งมันก็จะไม่เกาะหรือมีภาระทำให้อ่าเพลาเสื่อมสภาพไปเร็วนะครับแล้วก็ได้ความประหยัดน้ำมันด้วยแต่ว่าเวลาเราจะเข้าโฟนะครับเราบิดมาที่ล็อกก็ได้หรือว่าจะบิดที่ฟรีนะฮะถ้าบิดที่ฟรีมันจะไม่จับนะฮะถ้าบิดที่ล็อกก็คือมันเข้าตลอดนะครับผมนะฮะมันจะเข้า เข้าตลอดในที่นี้ไม่ใช่ว่าเข้าโฟได้ตลอดนะครับคือมันจะจับหมุนเหมือนปกติที่เราไม่ใส่นะครับ แต่ว่าเวลาเราจะใส่นะครับ ก็เป็นตัวนี้ช่วยได้นะครับนะช่วยในการสึกหรอนะครับก็บิดมาที่ตำแหน่งล็อกนะครับ ทั้งสองฝั่งนะฮะแล้วก็ทีนี้เราไป control ที่คันเกียร์นะครับ มา control ที่คันเกียร์นะครับ นะครับคันเกียร์ก็ตำแหน่งนะฮะปัจจุบันก็จะอยู่ที่ สอง เฮด นะฮะก็คือขับสองหลัง ที่สามารถใช้ความเร็วนะครับถ้าดันขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็น สี่ เฮด นะฮะ สี่ เฮด ก็คือขับสี่เร็วนะครับก็คือวิ่งความความเร็วเมื่อถนนลื่นนะครับแต่ว่าเราจะวิ่งถนนบุกเบิกนะครับหรือว่าเป็นถนนคูคานะครับมีโคลนต้มนะฮะเราควรใส่สี่โลนะครับผม อ่ะผลักลงมาก็จะเป็นสี่โลนะครับสี่โลตำแหน่งนี้นะครับก็จะใช้บุกเบิกนะครับนะฮะ ควรนะครับใส่ก่อนที่จะเข้าพื้นที่ไม่ใช่ว่าติดลมแล้วค่อยไปใส่นะครับใส่ไว้ก่อนดีที่สุดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาลองขับนะครับแอร์เย็นปกติเดี๋ยวปิดแอร์ก่อนนะครับเวลาลุยลุยน้ำลุยโคลนนะฮะจะต้องมีการปิดแอร์ก่อน นะครับ อ่ะนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับไฟโฟก็จะโชว์ขึ้นสถานะแบบนี้คือขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับนะฮะแล้วรถก็จะวิ่งช้านี่คือวิ่งช้าปกติมันจะไม่ช้าขนาดนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราลง ถนนลุยนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่ที่ แฉะนะครับนะฮะ หรือว่าลื่นมาก นะฮะเราใช้นะครับถ้าใช้ความเร็วได้เพื่อช่วยแรงนะครับเฉื่อยนะครับต่างๆนะครับ ควรผมจะใส่เกียร์สองนะครับผมนะฮะผมใส่เกียร์สองบวกด้วย four low นะครับ อ่ะนะครับ นี่นะครับผมจะให้ดู ว่าลุยใช้งานจริงนะฮะ ตรงนี้นะครับผมนะฮะ ไปได้ไม่ได้เราต้องดูนะครับต้องลองดูนะครับ นี่คือเข้าแบบสบายๆนะครับถ้าเป็นรถที่รอบปกติ ผมว่าวิ่งเข้ามาติดแน่นอนนะครับผม นะฮะ นี่ให้ดูเลยนะครับ นะฮะผมให้ดูก่อนเดี๋ยวพาดูข้างนอกนะครับผม เดี๋ยวจะว่าใช้งานไม่จริงลุยไม่จริงนะฮะนี่ก็พื้นที่ที่เป็นน้ำนะครับแล้วก็ มีทั้งเรื่องของโคลนนะครับแล้วก็หญ้านะครับนะพื้นที่น้ำแบบนี้นะครับสามารถไปได้อันนี้เสียงดังก็คือเสียงกระจังหน้าเฉยๆนะครับผม นะฮะ นี่นะครับให้ดูรอบนอกเดี๋ยวผมจะวิ่ง วนตรงนี้นะครับแล้วก็ไปขึ้นนู่นนะครับมันเป็นที่รกร้างที่ของเขานะครับผมนะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะครับขอ ขอวิ่ง อยากให้ลูกค้าดูจริงๆนะฮะเดี๋ยวผมจะวนลงนี้นะครับลงน้ำตรงนี้จะน้ำลึกหน่อยแล้วก็วนกลับขึ้นไปแต่ผมจะใช้โฟโลบอกด้วยเกียร์สองนะครับผมนะฮะ นะครับถ้าช้าเกินไปนะครับมันไม่มีแรง ผลักแรง ไอ้นี่นะครับเดี๋ยวมันจะติดหล่มเอาถ้าติด มันจะแก้ไขยากนะครับผมจึงจะ ใส่ four low นะครับ สี่ เอช สี่ แอล นะครับสี่ low แล้วก็บอกด้วยเกียร์สองนะครับ อ่ะไปต่อนะครับผม แต่คันเร่งรอบเครื่องด้วยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับล้อน่าจะปั่นแบบนี้นะครับถ้าโฟมันใช้งานได้ นะครับ อันนี้จริงๆไม่ต้องเหยียบคันเร่งขนาดนี้ก็ได้นะครับผมนะฮะ ขับมือเดียวอาจจะ เดี๋ยวผมใส่นะฮะ นี่ครับให้ดูตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ตกหล่มนะฮะมันก็จะ ขึ้นยากนิดนึงนี่แต่สามารถใช้งานได้นะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวผมขอขับขึ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะติดหล่มไปเยอะกว่านี้นะครับ เหมือนจะติดจริงๆด้วยนะครับ ดอกยางไม่มีนะครับ นะครับขอเข้าขอเข้าแป๊บหนึ่งนะครับขอขึ้นก่อนเดี๋ยวจะติดลมไปเยอะกว่านี้นะครับ <laughs> อันนี้ติดจริง <laughs> ตอนนี้ติดลมไปแล้วนะครับต้องรอคันหนึ่งมานะฮะมาดึงเพราะว่าหน้ามันจมดิ่งเกินไปนะครับผมไม่ได้ใช้คันเร่งแล้วก็มันมาเลี้ยวไม่สุดก็คือมาชนตรงนี้นะครับ มันก็เลยทำให้เลยขึ้นไม่ได้นะครับ มันมาชนตรงกองดินกองนี้นะครับมันเลยทำให้ผลักมาไม่ได้ถอยก็ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันตรงนี้มันเป็นหลุมพอดีนะครับ ก็รออีกคันหนึ่งนะครับแต่ว่าโฟปั่นนะฮะปั่นใช้งานได้ก็คือถ้าปั่นพวกเศษดินต่างๆมันก็จะขึ้นไปนะครับ คือปั่นได้ทั้งสองข้างใช้งานได้แล้วก็โฟไม่ดังนะครับนี่ก็ปั่นขึ้นไปนะครับ เราพลาดเองนะครับที่มาเจอกองดินกองนี้นะครับเลี้ยวไม่พ้นนะครับเดี๋ยวรอรถอีกคันหนึ่งมาดึงขึ้นนะครับผม สุดท้ายก็ได้ Fortuner มาดึงนะครับถึงจะขึ้นเพราะว่ามันติดหลมค่อนข้างสูงนะครับ อ่ะนะครับ นะครับให้น้องขับไปนะครับ นะครับนี่ก็ปั่นปกตินะครับ ก็ดูค่อนข้างโหดอยู่พอสมควรนะครับผม นะครับ นะครับ ก็ล้อหน้าปั่นอยู่นะครับ นะครับ น้องขับไม่ค่อยเป็นนะครับ นะครับนี่ก็ปั่นนะครับล้อหน้าปั่นได้ปกตินะครับ นะมันต้องใช้แรงหน่อยนะครับเพราะว่าถนนแบบนี้มันไม่ไหวจริงๆนะครับ ค่อนข้างเป็นดินใหม่นะครับก็สนใจคันนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับผม นะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาคันนี้ขึ้นคันนี้ก็เอามาลุยนะครับจริงๆผมหวงรถคันนี้มากนะครับไม่เคยคิดจะเอามาลุยนะแต่มันก็ ไม่มีโฟร์วินจริงๆนะฮะก็เลยต้องได้ใช้คันนี้ อ่ะนะครับ ทีนี้เราจะเอาคันนี้ขึ้นนะครับกลับกันนะครับ ก็โฟปั่นปกตินะครับแต่ว่าถ้าใช้พื้นที่โหดเกินไปมันก็ไม่ไหวนะครับเพราะว่ายางด้วยไม่ดีไม่ดีเท่าไหร่นะครับ อ่ะนะครับแต่คันนี้มันเป็นโฟวินนะครับ คันนี้เป็นโฟออโต้นะครับก็น่าจะพอไปได้แหละนะครับ ผมก็กลัวติดลมเหมือนกันนะครับผม นะฮะขอปิดแอร์ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ไปกันนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็ถือว่าเพราะว่ารถตัวนี้มันมีน้ำหนักนะครับ พอมีน้ำหนักมันก็ ไปได้ง่ายอยู่ อ่ะนะครับ โอเคนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ